สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มประทับใจชาวโลกนะครับในเกมถล่มเรอัลมาดริดแต่ปืนใหญ่จะก้าวต่อไปเป็นแชมป์ยุโรปได้ไหม ยังต้องลุ้นหนักนะครับเพราะว่าถึงผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้นะ ด่านที่ขวางอยู่ มีสิทธิ์มากที่จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เมื่อคืนนี้ PSG ปราบแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง ในรอบแปดทีมนัดแรก ชนะห่างสองลูกแต่ฟอร์มมหากาฬมากเลย <laughs> น่ากลัวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้า PSG เข้าไปตัดกับอาร์เซนอลจริงเนี่ย เผลอๆอาจจะสนุกกว่านัดชิงนะ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับเรายังมีข่าวดีของลิเวอร์พูลด้วยนะครับนะ มหากาพย์สัญญาใหม่ของโมซาลาห์กับเวอร์จิลฟานไดค์ใกล้จะยุติแล้วนะครับน่าจะต่อเพิ่มคนละสองปีทั้งคู่นะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ โอเคแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมนัดแรกที่สนามปาร์คเดแปรง ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับแอสตันวิลล่านะ PSG เกมนี้แนวรุกสามตัวใช้อุสมันเดมเบเล่นะครับเดซิเรดูเอและควิชาควารัชเคเลีย ส่วนทางวิลล่านะครับมาคัสแรชฟอร์ดลงตัวจริงนะครับเป็นหน้าเป้าแถวสองก็จะมีจอห์นแม็กกินนะครับมอร์แกนโรเจอร์สและเจคอบแรมซี่ค่อนข้างจะเน้นเกมรับแล้วก็สวนกลับนะ PSG ใส่ชื่อแบรดลีย์บาคูล่าเป็นตัวสำรองนะครับ เกมนี้กุนซือหลุยส์เอริเก้คุมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงลงเล่นเป็นนัดที่หนึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ PSG ลงมาบุกเลยตามฟอร์มนะครับวิลล่าลงไปรับต่ำ ประตูเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยโดนแฟนบอลฝรั่งเศสรุมโหตั้งแต่ต้นเลย <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ แค้นกันมาตั้งแต่ตอนบอลโลกนะครับที่เอมี่เนี่ย นะเซฟช่วยอาร์เจนตินาชนะฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกครั้งหลังสุดนี่แหละนะครับ แล้วตอนมาถึงปารีสเมื่อสองวันก่อนเนี่ย เอมี่มาร์ติเนส กวนโอยนะครับท่านผู้ชมครับนะใส่หมวกรูปไก่นะสัญลักษณ์ฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าแปะโลโก้แชมป์โลก ลายฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับท่านผู้ชมครับนะ คือมันกวนสมกับเป็นดาวยั่วตัวจริงนะแปะโลโก้อาร์เจนตินาทับไก่ฝรั่งเศส กวนมา <laughs> โอ้โห คนฝรั่งเศสเห็นรูปนี้แล้วก็แบบขึ้นเลยนะ <laughs> ขึ้นเลย เอมี่นี่คือดาวยั่วเบอร์หนึ่งอย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันก็เป็นประเภทแบบทะลึ่งทะเลนน่ะนะใครเคยดูเอมี่มาร์ติเนสให้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรคือมันเป็นคนแบบ ทะเลนน่ะนะกวนประสาทอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> วิลล่านี่คือหลังชนฝาตั้งแต่ต้นเกมเลย ปารีสแซงต์แชร์แมงบุกต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเขาเก็บบอลจังหวะสองได้ดีนะแต่นาทีสามสิบห้า แอสตันวิลล่าสวนกลับ มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยจ่ายให้ยูริทิลมันนะครับวิ่งสอดมาตามช่อง เอาบอลไปเปิดให้มอร์แกนโรเจอร์สชาร์จโล่งๆที่เสาไกลนะครับเรียบร้อยเลย วิลล่าพลิกสถานการณ์นะครับขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เปเชพอโดนเข้าไปก็ยิ่งโหมหนักนะครับ นาทีสามสิบเก้าเดซิเรดูเอนะครับกดเรียก เอมี่มาร์ติเนสล้มตัวปัดนะครับบอลปลิ้นชนเสาเกือบเข้านะครับยังดีที่เอสรีคอนซ่าช่วยเตะทิ้งออกไปนะ แต่จากลูกเตะมุมลูกนี้นะครับวิลล่าโดนจนได้นะ ดูเอนะครับลากตัดจากซ้ายแล้วปั่นด้วยขวาเช็ดคานเข้าไป เดซิเรดูเอเหนือเหนือนะครับทุกผู้ชมครับแล้วยิงสุดยอดมากเลยเอมี่มาร์ติเนสหมดสิทธิ์นะครับลูกนี้ เปเชตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ แล้วยังลุยต่อนะครับนาทีสี่สิบสามคุยชาควารัสเคเลียนะครับเตะมุมสั้นให้เดเซ่ดูเอคนเดิมนะครับนะแต่งเข้าขวาแล้วกดยัดเสาแรกนะ คราวนี้เอมี่ปัดออกมาได้นะครับ <laughs> ดูเอนี่คือหลอกหลอนแมตตี้แคชแบ็คขวาวิลล่าหัวปักหัวปั๊มเลยครึ่งแรกเนี่ย แต่ว่ายังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ครึ่งหลังวิลล่าส่งแอ็กเซลดิซาซี่ลงมาแทนแมตตี้แคชครับลงมาเป็นแบ็คขวานะ แต่ดิซาซี่อยู่ในสนามแค่สี่นาทีเจอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นาทีสี่สิบเก้าคุยชาควารัสเคเลียนะครับลากลุยขึ้นมาจากจังหวะสวนกลับนะครับเลี้ยงจากสี่สิบหลา จี้เข้าใส่นะครับโยกหลอกดิซาซี่หลังหักเลย <laughs> หลังหักเลยนะครับท่านผู้ชมครับเสียฟอร์มเลยนะ เอมี่มาร์ติเนสเนี่ยปิดมุมอยู่แต่ว่าโดนควารัสเคเลียยิงยัดปังเข้าเสาแรกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ยิงเฉียบขาดสุดๆไปเลยนะครับเป็นซุปเปอร์ประตูจริงนะ สองหนึ่ง เลยเปเชขึ้นนำนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังเปเชเนี่ย ซื้อควารัสเคเลียมาจากนาโปลีเจ็ดสิบล้านปอนด์ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับและนั่นคือจุดเปลี่ยน ของทีมเปเชในฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงนะครับเปลี่ยนไปเลยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงพอขึ้นนำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เล่นอย่างมั่นใจขึ้นเรื่อยๆวิลล่าต้องเปลี่ยนตัวนะครับส่งมาโกเซนซิโอกับโอลิวัตกินส์ลงมานะครับลงมาเสริมเกมรุกแล้วพยายามดันขึ้นบุก แต่ยิ่งดันขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งเข้าทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะเปเชมีช่องเจาะมากกว่าเดิมนะครับแล้วทีมนี้เนี่ยเล่นตามช่องเก่งมากๆเลยนะ นาทีห้าสิบแปดเดเซ่ดูเอนะครับเปิดจากซ้าย อาชราฟฮาคิมี่นี่แตะบอลหาจังหวะยิงนะครับติดเซฟเอมี่มาร์ติเนส นาทีเจ็ดสิบเอ็ดควารัสเคเลียครับแทงทะลุให้ อาชราฟฮาคิมี่นะครับหลุดไปยิงเข้านะครับยิงเข้าไปแล้วแต่ไม่ได้ประตูเพราะว่าล้ำหน้าไปก่อนนะลูกนี้ เกมทำท่าจะจบ สองหนึ่ง วิลล่าถ้าแพ้ สองหนึ่ง ก็โอเคนะครับคือไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ รับได้นะ ถ้าแพ้ห่างลูกเดียวเนี่ยนะแต่ว่าช่วงทดเวลา ทดเวลานาที เก้าสิบสอง นะครับท่านผู้ชมครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้ประตูที่ สาม ลูกสำคัญเลยนะ อุสมันเดมเบเล่เนี่ยจ่ายตามช่องนะครับให้แบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสเติมขึ้นมานะ ลูกนี้เปาตอเรสกองหลังวิลล่าพยายามเข้ามาปิดมุมแต่ว่าโดนหลอกนะครับนะ เมนเดสหลอกเปาตอเรสแล้วกดตูมเดียวเข้าไปนะครับปิดเลยนะครับซัดผ่านเอมี่มาร์ติเนสเข้าไป ปารีสแซงต์แชร์แมง หนีไปสามประตูต่อหนึ่ง ยิงลูกสามช่วงทดเวลานะ เกือบได้ลูกสี่ด้วยนะครับนาทีต่อมาเนี่ยวอร์เรนไซเอเมรี่ตัวสำรองนะครับซัดจากนอกเขตโทษ เอมี่มาร์ติเนสเหินปัดข้ามคานนะครับ จบเกมปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะแอสตันวิลล่าสามประตูต่อหนึ่งนะครับ สกอร์ สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง เนี่ยมันแตกต่างมหาศาลนะครับ ห่างลูกเดียวก็จริงแต่ทำให้งานของวิลล่านี่คือยากขึ้นสองเท่าอะนะ เปเชเหนือจริง เหนือจริงนะครับมีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับเมื่อคืนนี้เข้ากรอบซะสิบนะ วิลล่าทั้งเกมเนี่ยยิงเข้ากรอบแค่สองหนเองนะครับ นัดสองแอสตันวิลล่าได้กลับไปเล่นในบ้านนะครับที่วิลล่าพาร์ควันอังคารหน้า สิบห้า เมษายนนะงานหนักนะครับ แต่กุนซืออูไนเอเมรี่เขาบอกว่าแพ้ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง เนี่ยไม่สำคัญ เพราะว่าวิลล่ายังมีโอกาสแก้ตัวในบ้าน อูไนเชื่อว่าความมหัศจรรย์ของวิลล่าพาร์คจะช่วยทีมพลิกสถานการณ์ได้นะครับ ส่วนลุยส์เอริเก้กุนซือเปเชนะครับบอกว่าเขาชื่นชมความหนักแน่นของลูกทีม ถึงจะโดนนำก่อนแต่ทุกคนไม่เสียความมั่นใจนะครับควบคุมอารมณ์ดีมากๆเลย เขาย้ำลูกทีมตลอดว่าเกมระดับเนี้ยมันมีทั้งช่วงได้เปรียบเสียเปรียบนะทุกคนต้องมีสมาธิอย่าตกใจนะ นัดสองถึงออกไปเล่นนอกบ้านแต่เปเชยังเน้นเอาชนะเหมือนเดิมนะครับนี่คือลุยส์เอริเก้นะครับ ผู้ชนะคู่แอสตันวิลล่ากับเปเชนะครับจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอผู้ชนะคู่อาร์เซนอลกับเรอัลมาดริดนะ เราดูกันต่อไปนะครับ ส่วนอีกคู่เมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลืองรองแชมป์ปีที่แล้วบุกไปเยือนบาร์ซ่านะครับ ปรากฏต้านไม่อยู่นะครับบาร์ซ่าร้ายกาจมากชนะขาดลอยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครึ่งแรกลูกเดียวนะครับ ราฟินญาได้ชาร์จหลาเดียวเข้าไปนาทียี่สิบห้านะครับบาร์ซ่านำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังอ่ะบาร์ซ่าถล่มต่อนะครับราฟินญามงชงให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โขกจอจอหนี สองศูนย์ นาทีสี่สิบแปด เกมริมเส้นบาร์ซ่านะครับราฟินญาแล้วก็ลามีนยามาลเนี่ยฉีกเกมรับเสือเหลืองกระจุยเลยนะ นาทีหกสิบหกเฟมินโลเปสเปิดให้เลวานดอฟสกี้กดเน้นๆนะครับทิ้งห่างไป สามศูนย์ ยังไม่พอครับนาทีเจ็ดสิบเจ็ดบาร์ซ่าสวนกลับนะราฟินญาจ่ายข้ามฟากให้ลามินยามาลนะครับจิ้มผ่านประตูเกรกอร์โคเบิลเข้าไปอีก บาร์เซโลนาถล่มดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ นะครับนะ บาร์ซ่านี่ไม่แพ้มา ยี่สิบสาม นัดติดรวมทุกถ้วยนะครับ นัดสองโอเคไปเล่นบ้านดอร์ทมุนด์นะครับอังคารที่สิบห้าเช่นเดียวกัน ผู้ชนะคู่นี้ครับรอบรองชนะเลิศเข้าไปเจอผู้ชนะคู่อินเตอร์มิลานกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนคืนนี้ครับคืนวันพฤหัสจะมียูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดแรก แมนยูบุกไปเยือนลียงของฝรั่งเศสนะครับส่วนสเปอร์สเล่นในบ้านเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมัน คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ แปด ทีมนัดแรกเชลซีไปเยือนลีเกียวอร์ซอทีมจากโปแลนด์นะ เอ่อแมนยูกับสเปอร์เล่นตีสอง ส่วนเชลซีเล่นตั้งแต่ห้าทุ่มสี่สิบห้าบ้านเรานะครับท่านผู้ชมครับ คู่ลียงกับแมนยูเนี่ยเคยเจอมาสี่ครั้ง ลียงไม่เคยชนะเลยนะ ลียงนั้นมีเนมันยามาติชอดีตมิดฟิลด์แมนยูอยู่ในทีมชุดนี้นะครับแล้วมาติชเนี่ยนะทำสงครามประสาทตอบโต้กับอองเดโอนาน่านะครับนะโอนาน่านั้นเปิดก่อนนะครับบอกว่าผีเนี่ยดีกว่าลียงแน่นอนนะ ส่วนมาติชโต้กลับนะครับบอกว่างั้นเหรอ <laughs> แต่ผีเนี่ยมีผู้รักษาประตูที่ห่วยแตกที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรอยู่ในทีมนะ ก็คือแกแหละ <laughs> โอนาน่าสวนกลับเลยโมโหสวนกลับบอกไอ้ถึงฉันห่วยนะแต่ได้แชมป์เอฟเอคัพกับแมนยูนะเว้ย แล้วแกล่ะนะ ตอนมาติสเล่นให้ผีห้าปีเนี่ยไม่เห็นได้แชมป์อะไรเลย <laughs> โต้นไปโต้กันมานะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> คืนนี้ได้เจอในสนามอ่ะนะ แมนยูเนี่ยเพิ่งจะได้คอบบี้เมนูหายเจ็บกลับมาซ้อมร่วมกับทีมนะครับเมนูมีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าลงสนามแฟนๆอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะว่าไปตัดผมใหม่มา ตัดทรงนักเรียนนะครับ <laughs> คือมันเด็กอยู่แล้วนะครับไปตัดผมทรงนี้กระชากไวหนักเข้าไปอีกนะ เมนูอายุสิบเก้าปีนะครับแต่ตัดผมแล้วนึกว่าเด็กสิบหกนะครับ <laughs> หน้าใสปิ๊งเลยนะ พูดถึงบอลยุโรปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับยืนยันนะครับว่าทีมสโมสรอังกฤษ ได้โควต้าเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเพิ่มเป็นห้าทีมแน่นอนแล้วนะครับยืนยันแน่นอนแล้วนะครับได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกห้าทีมนะหลังจากอาร์เซนอลเอาชนะเรอัลมาดริดได้ในรอบแปดทีมนัดแรกนะ ยูฟ่าให้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มสองที่กับชาติที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงที่สุดในตารางอันดับของยูฟ่านะครับ อังกฤษเนี่ยได้โควต้าเพิ่มเป็นชาติแรก ส่วนอีกหนึ่งโควต้าที่เหลือเนี่ยสเปนแย่งกับอิตาลีอยู่ อังกฤษได้เพิ่มจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านเข้ารอบลึกๆในบอลยุโรปปีนี้นะครับ ยูฟ่าเนี่ยเขาให้คะแนนค่าสัมประสิทธิ์กับทีมที่ชนะในบอลยุโรปนัดละสองคะแนน ชนะได้สองคะแนนนะครับเสมอได้หนึ่งคะแนนแพ้ไม่ได้นะครับ ลิเวอร์พูลอาจจะตกรอบสิบหกทีมแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าในรอบบอลลีกเนี่ย หงชนะได้ถึงเจ็ดจากแปดนัดนะครับแถมได้คะแนนโบนัสเพิ่มสิบสองคะแนนในฐานะทีมจ่าฝูง เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลทำคะแนนให้ทีมอังกฤษได้เยอะอยู่นะครับ ขณะที่อาร์เซนอลกับวิลล่าผ่านเข้ารอบแปดทีมแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมก็โอเคนะ แมนยูกับสเปอร์สเข้ารอบแปดทีมยูโรปาลีกเชลซีก็เข้ารอบแปดทีมคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเข้ารอบลึกๆกันหมดเลยนะ ทุกทีมเพิ่มคะแนนสะสมให้อังกฤษ สุดท้ายนะครับชัยชนะของอาร์เซนอลเหนือเรอัลมาดริดเนี่ยทำให้อังกฤษได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มเป็นอย่างน้อย ห้า ทีม ห้า ทีมคืออย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมครับนะ ที่ หนึ่ง ถึงที่ ห้า พรีเมียร์ลีกได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะ หรือถ้าวิลล่าเกิดได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก แล้วไม่ติดหนึ่งในห้าเนี่ย ก็จะได้โควต้าเพิ่ม ในฐานะแชมป์เก่านะ ถ้าแมนยูหรือสเปอร์สได้แชมป์ยูโรปาลีกก็จะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอัตโนมัติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้าไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับ อาจจะมีทีมอังกฤษลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถึงเจ็ดทีม นะ โอกาสมันก็ไม่ง่ายหรอกแต่ว่าก็มีสิทธิ์ไง <laughs> ใช่ไหมมีสิทธิ์ลุ้นเนี่ยรอดูกันไปนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวดีของลิเวอร์พูลครับโมซาลาห์กับเวอร์จิลฟานไดค์ใกล้ต่อสัญญาใหม่คนละสองปีนะ เมื่อวานนี้สื่ออังกฤษเนี่ยอ้างรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับบอกว่าโมกับฟานไดค์จวนต่อสัญญาใหม่เต็มทีแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ว่าจะเซ็นเมื่อไหร่ ไม่ใช่จะเซ็นหรือเปล่า <laughs> อยู่ที่ว่าจะเซ็นต่อสัญญาเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมครับการเจรจาใกล้จะเรียบร้อยโมกับฟานไดค์น่าจะได้สัญญาใหม่คนละสองปี พี่โมเนี่ยถ้าต่ออีกสองปีนะครับก็เท่ากับจะเล่นให้หงถึงสิบปี อยู่ยาวถึงอายุสามสิบสี่ นักข่าวบอกความจริงลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอตั้งนานแล้วแต่โมไม่โอเคนะครับก็เลยต่อรองกันมาเรื่อยนะจนกระทั่งมาได้ข้อสรุปล่าสุดที่น่าจะยอมรับได้ทั้งสองฝ่าย ขณะที่ฟานไดถ้าต่อสองปีก็เท่ากับอยู่ถึงสามสิบห้านะครับเผลอๆแขวนสตั๊ดกับหงนี่แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นในบรรดาสามคนที่หมดสัญญาเนี่ยน่าจะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนย้ายไปเรอัลมาดริดคนเดียวนะครับท่านผู้ชมครับน่าจะนะ ลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ยังออกมายืนยันว่าเยอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือขวัญใจเดอะค็อปเนี่ย จะกลับมาเยือนทีมเก่าครั้งแรกช่วงปลายเดือนหน้านะครับปลายเดือนพฤษภาคมและคาดว่าจะไปดูพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นนัดรับแชมป์ของหงแดงด้วยนะครับคล็อปจะกลับมาร่วมงานเลี้ยงประจำปีของมูลนิธิลิเวอร์พูลนะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะ คือเขายังเป็นทูตกิตติมศักดิ์ของหงแดงอยู่นะครับจะมาร่วมงานนี้ในฐานะพิธีกรรับเชิญ <laughs> พูดเก่งไง หลังจากเสร็จงานกับมูลนิธิแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังเชิญคล็อปให้ไปร่วมชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้าย ลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซที่แอนฟิลด์นะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ถ้าหงเป็นแชมป์ ก็จะรับถ้วยแล้วก็ฉลองแชมป์กันในวันนั้นเลยนะ บรรยากาศคงจะแบบแฮปปี้สุดๆนะครับมีคล็อปมีสล็อตมีถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรประมาณเนี้ยนะ <laughs> โอเค รอดูกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับพรุ่งนี้คุยกันต่อเหมือนเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ